นี่พวงมาลัย power ครับคันนี้พวงมาลัย power เลี้ยวง่ายเร็วคล่องครับผม แผ่นเพจ เดิมแท้จากโรงงานครับล่างคันซีสวยนะครับ คันซีไม่มีผุไม่มีพังไม่มีกร่อนนะครับผมนะ นี่ครับเข้าเกียร์4แล้วตอนนี้ ขับ0 ถึง 100อัตราเร่งคันนี้ดีนะ ผมว่านิสสันเนี่ยในตระกูลรถกระบะด้วยกันราคางบหลักแสนเนี่ย ผมว่านิสสันเนี่ยแรงสุดแล้วตัว YD เนี่ยนะครับสวัสดีครับ สวัสดี FC ท่านสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นายหมูกี้รีวิวนะครับวันนี้มาพบกับผมตามเคยนะครับวันนี้ผมมีรถกระบะราคางบหลักแสนกลางๆมาให้ FC ท่านดูอีกตามเคยนะครับนะใครกำลังมองหากระบะรุ่นนี้ไปใช้งานอยู่ต้องจัดเลยตอนนี้เขาดูด้านหลังผมแล้วนะครับดูนะอ้าวไปดูกันเลยครับว่ารุ่นอะไรนะครับนะไปดูกัน นั่นคือเจ้า Nissan Frontier YD นะครับนะเป็นเครื่องยนต์ 2005 เป็นตัวปี 50 รุ่นนี้จะเป็นรุ่นสุดท้ายก่อนที่จะเป็นรุ่น Nissan N Nissan Navara นะครับนะใครตามหากระบะรุ่นนี้ไว้ใช้งานอยู่ต้องจัดเลยนะครับใครพลาดคันสีบอลของผมนะ ต้องการสีนี้ต้องจัดเลยผมบอกแล้วว่ารถคันนี้โครงสร้างตัวถังเดิมนะครับเป็นรถชาวบ้านใช้งานเลยครับนี่ครับสิ่งที่เขาเรียกว่าแตกต่างรุ่น YD คือรุ่นนี้จะมีจมูกมาให้นะครับนะหรือว่าอินเตอร์คูลเลอร์นี่ครับนี่เขาเรียกว่ารุ่น YD นะครับตัวนี้จะมีจมูกมาให้นะครับนะ signature ของเขา นะครับสี รถโครงสร้างของทางเดิมหมดเลยแต่ว่าผมได้ทำการขัดสีให้ใหม่บนทั้งคันหมดเลยนะครับนะสวยๆครับผมซื้อไปพร้อมใช้งานได้เลยนะครับผม เดิมๆนะครับนี่รถเดิม ภาษีต่อให้ปี 67เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพ่อแม่พี่น้องนะครับซื้อไปคุณผู้ชมพร้อมใช้งานได้เลยนะครับผมนะเห็นไหม เนี่ยโอเคครับผมกระจกบานเดิมแท้จากนิสสันนะครับเนี่ยเห็นไหมโลโอเคนิสสันยังอยู่ครบเลย นะครับโอเคครับยางเป็นยางแม็กเดิมแท้จากนิสสันเลยแม็กสภาพสวยดูดีนะครับผมนะขี้แดงอาจจะเตรียมหน่อยนะครับผมนะเพราะว่าเจ้าของคนเดิมเขานี่เขาใช้งานเขาเป็นคนนครพนมนะเจ้าของเดิมเขานี่ผมไปซื้อกับเขาคาบ้านเลยพอดีมันเป็นขี้ดินแดงนะครับผมนะแถวบ้านเขาก็เลยขี้ดินแดงเต็มเยอะหน่อยนะครับนะ ยางก็ถือว่าดอกยางก็ ถือว่าสภาพถือว่าใช้ได้นะครับนะคันซีสวยครับนี่ โอเคครับคันซีสวยสภาพพร้อมใช้งานนะครับคันนี้ นะใครหา Frontier ไว้ใช้งานอยู่ต้องจัดเลยนะครับผมนะผมมีเข้ามาแล้วตอนนี้ได้สีดำเห็นไหม สีเดิมๆนะครับผมนะ เราที่ฝั่งคนภายในกันบ้างครับผมเนี่ย ภายในแผงประตูตรงนี้ อาจจะลอกบ้างแต่ผมติดกาวให้ใหม่นะครับนะแผงประตูสวยงามครับผมนะโดยรวมสวยงามตกแต่งด้วยภายในตกแต่งด้วยสีเบรดนะครับสีแบบเท่ๆคูลๆนะ คันนี้อย่างดีเลยครับได้เบาะผ้าแบบได้เบาะหนังแบบหุ้มหนังแบบจุบเจือจากโรงงานเลยนะครับเนี่ย ไหมครับเบาะสภาพถือว่าโอเคดูดีนะอาจจะมีรอยแตกงาบ้างตามการใช้งานครับผมตามกาลเวลานะครับผมนะพวกนี้นี่ให้เราดูครับ คอนโซลสภาพสวยดูดีนะครับผมนะคอนโซล ดูดีมีระดับนะครับผมนะโอเคครับ มาดูส่วนของเรื่องส่วนประกอบตัวรถกันบ้างครับเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ พอดีเมื่อกี้ก่อนที่จะเข้าคลิปนะมีลูกค้าโทรมาทางกาฬสินธุ์ด้วยนะครับนะบอกว่ากำลังตามหารถเก่านี่แหละนะครับอ่ะ ช่วงนี้ลูกค้าก็โทรมาเยอะมากนะครับผมเห็นไหม เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับผมนะเห็นไหม รถโครงสร้างตัวถังได้เดิมนะครับนะเห็นไหมหมุดเม็ดอาร์คอยู่ครบแล้วก็ที่สำคัญ น็อตแก้มข้างไม่ขยับนะครับนะคันนี้เดิมๆเลย คือสภาพ100คันได้เอาคันนี้นะดูคลิปไปเนี่ยดูไปเรื่อยๆเลยนะครับผม เดิมๆนะครับนี่เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับเห็นไหม เห็นไหมครับเม็ดอาร์คอยู่ครบสภาพคือพร้อมใช้งานได้เลยครับผมคันนี้ เดิมๆอ่ะไม่ต้องกลัวนะครับสำหรับกับผมผมแกะให้ดูทุกซอกทุกมุมไปเลย นะครับคุณผู้ชมซื้อไปคุณผู้ชมไว้ใจได้เลยกับผมนะครับทางนายหมูกี้รีวิวนะครับผมนะ เนี่ยโอเคครับผม อ่ะมาดูในส่วนของเรื่อง cab ตรงนี้ king cab cab ใหญ่นะครับนะ ที่สำคัญคันนี้นี่ มี roll bar มาให้ด้วยนะครับนะโคตรเท่เลย roll bar แต่งตกแต่งมาจากเจ้าของคนเดิมนะครับผมนะคันนี้รถแค่2มือนะครับนะรถ2มือจากป้ายแดงคันนั้นนะครับนะเจ้าของเดิมแค่2มือนะครับนะ นี่โอเคครับคันซีสวยครับผมนี่เห็นไหม คันซีสภาพสวยดูดีนะครับเพราะไม่มีน้องโอเคครับมีการตกแต่งซุ้มล้อไม้ด้วยดูดีนะ ดูดีมีระดับนะครับผมนะมาดูกันบ้างครับผมด้านหลังทรงสวยครับผมทรงสวยทรงดีทรงเด่นนะครับเห็นไหม ใครชอบกระบะรุ่นนี้นี่เป็น signature ของเขาเลยคือแบบ Frontier เนี่ยตัว YD นี่เป็นอะไรที่ผมชอบมากๆเลยนะครับผมนะผมชอบทั้งเครื่องแล้วช่วงล่างเขาดีมากนะครับผมนะ ฝาท้ายสวยครับผมนะฝาท้ายสวย โอเคครับผมมาดูที่แม็กไลเนอร์กันบ้างครับผม โอเคครับผม ส่วนประกอบกระบะเดิมนะครับนี่ กระบะเดิมไม่มีการสอยท้ายแน่นอนครับผมเดิมๆนะ เห็นไหมครับนี่พวกเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับผมนะนี่สีดำอาจจะมืดๆนิดนึงนะครับ แต่การันตีแล้วว่าเป็นของเดิมนะครับให้ดูกระบะครับผม ลอนกระบะสวยนะครับไม่มีสนิมไม่มีผุไม่มีพังนะครับผมนะ นี่เห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับคุณผู้ชมเม็ดอาร์คอยู่ครบ เดิมแท้สภาพสวยงามครับผมนี่แม็กไลเนอร์แท้นิสสันเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวปิดก่อนแป๊บนึง แล้วเรามาดูคันซีกันบ้างครับผมมาดูช่วงล่างและคันซีกันบ้างครับเป็นยังไง เนี่ยคันนี้ได้ป้ายนครพนมนะครับผม โอเคครับผมช่วงล่างคันซีสวยนะครับ คันซีไม่มีผุไม่มีพังไม่มีกร่อนนะครับผมนะ เห็นไหมโอเคเลยนะครับผมนะคันซีสภาพสวยงามนะครับ คือรถนครพนมส่วนใหญ่มันไม่ใกล้น้ำเค็มนะมันก็เลยแบบ คันซีก็เลยสภาพสวยดูดีพร้อมใช้งานนะครับมุมนี้กันบ้างครับผมเห็นไหม รถทรงสวยมีเสน่ห์นะครับใครขี่ไปมันก็ดูดีอ่ะ Nissan Frontier มันขี่ไปดูดีมีระดับนะครับผมนะราคาก็ไม่แรงด้วยนะครับเดี๋ยวผมเปิดราคารายคลิปใจเย็นนะครับ FC ท่านนะครับ โอเคครับผมรถเดิมนะครับ เดิมๆเนี่ยมีแต่ขัดสีมาเท่านั้นนะครับ ผมบอกเลยว่าสีเนี่ย มีแต่ขัดมายังไม่ทำเลยอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับมีแต่ขัดสีมาเท่านั้นเพื่อเก็บความสวยงามแก่ตัวรถนะครับผมนะเดิมๆเนี่ยเห็นไหม คันซีสวยครับผมนี่ ผมไปดูทุกซอกทุกหลืบไปเลยครับผมรีวิวกับผมนี่เห็นไหม คันซีสภาพสวยดูดีนะครับผมนะนี่ มาเลยครับคันนี้มีบันไดเหยียบมาให้ด้วยนะครับเราก็มาดูที่ภายในฝั่งคนขับกันบ้างครับว่าเป็นยังไงแผงประตูสวยงามครับผมภายในฝั่งคนขับ นะครับภายในฝั่งคนขับกระจกตกแต่งด้วยสีเบจนะครับนะกระจกไฟฟ้าใช้งานได้นะครับนะระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติคุณดูสิครับสีพวกนี้ยังไม่มีลอกเลยสภาพดูดีมากนะครับนะแผงประตูเดิมๆเลย แล้วก็ที่สำคัญคันนี้ น็อตแก้มข้างไม่ขยับครับผมนี่ น็อตแก้มข้างไม่ขยับน็อตเดิมแท้จากโรงงานนะครับผมนะ เนี่ยแกะเม็ดอาร์คดูเลยนะครับเดิมไม่เดิม เนี่ยไล่มาเลยครับนี่เห็นไหมเห็นไหมครับนี่ตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับ เนี่ยรอยปั๊มตานี่รอย security เดิมแท้จากโรงงานครับผม นี่เห็นไหมครับนี่รอยเดิมๆเลยพวกนี้นี่รอยหุ่นยนต์ทำนะไม่ใช่รอยคนทำนะ ให้ดูเลยครับนี่โอเคครับไม่ไล่มาเลยสมัยก่อนนี่หนังเขาจะหุ้มกายออกมานะครับนะหนังเขาจะเป็นแบบนี้ทุกคันนะรถประมาณสัก ยุคปี 2000 หรือว่าปี 09 เนี่ยเป็นทุกคันนะครับนะ แม่ครับนี่เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับผมนี่ เดิมๆนะครับเดิมๆแท้ 100% ครับคันนี้นะสภาพพร้อมใช้งานมากกระจกปรับซ้ายขวาเป็นแบบไฟฟ้านะครับนะเนี่ย โคตรทันสมัยอ่ะคิดดูเอาอ่ะแล้วก็สวิตช์ไปไฟตัด หมอกนะครับนั่นตัวนี้โอเคนะครับสติ๊กเกอร์สัญลักษณ์ตัวนี้ปุ่มอะไรช่วยบอกผมหน่อยนะครับนะน่าจะเป็นปุ่มเกี่ยวกับพวก แบบให้รอบมันสูงให้รอบมันนิ่งนะครับนะให้รอบมันเร่งขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับนะใครมีความรู้ช่วยบอกผมด้วยนะครับปุ่มนี้ปุ่มอะไรนะครับผมนะมาดูพวงมาลัยกันบ้างครับผม พวงมาลัยสวยงามครับผมโอ้โหสภาพหนังอะไรพวกนี้ก็ ยังดูดีนะโดยรวมคือยังดูดีนะครับนะจับกระชับมือมากพวงมาลัยของนิสสันตัวนี้นะครับผมชอบมากนะครับแล้วก็คันนี้นะ โอ้ แอร์เย็นมากนะครับคุณผู้ชม แล้วก็คันนี้เลขไมล์ 140,000นะครับผมแล้วก็เรือนไมล์นะ ระบบทุกอย่างใช้งานได้ปกติหมดเลยแต่ว่ามีแต่เพียงรอบใช้งานไม่ได้นะครับนะเดี๋ยวรอบเดี๋ยวผมเช็คงานเดี๋ยวผมเช็คให้อีกทีหนึ่งนะครับเพราะมันใช้งานได้เดี๋ยวผมจะบอกนะครับผมนะ เพราะว่ารถคันนี้ผมเพิ่งได้มาแล้วผมก็ยังไม่ได้แบบ เก็บงานเลยนอกจากขัดสีนะครับผมนะ ยังไม่ได้ซ่อมอะไรเลยนะครับผมนะอ่ะ เดี๋ยวเรื่องนี้ผมเก็บงานให้นะครับนะไม่ยากนะครับผมนะนี่ โอเคครับผมเรือนไมล์ใช้งานได้ระบบเก็บวัดความร้อนเห็นไหมเก็บวัดความร้อนขึ้นใช้งานได้ปกติหมดเลยนะครับผมนะอ่ะมาดูกันที่เบรกมาดูกันที่ แอร์กันบ้างครับผม แอร์เย็นครับคันนี้แอร์เย็นแอร์หนาวนะผมบอกเลยเดี๋ยวทดสอบครับเดี๋ยวผมจะเปิดแอร์ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงแอร์เย็นแอร์หนาวครับการันตีเลยว่า ท่านขับนี่แอร์เย็นช่ำใจแน่นอนครับผมนะแอร์เย็นชื่นใจไว้ง่ายนะครับเนาะ นี่เครื่องเสียงนี่ยังเป็นแบบโอ้โหรุ่นในตำนานนะครับนะโซนี่แบบ สมัยเด็กนะผมพ่อผมขายรถยนต์มือสองนี่แหละ ผมเจอแต่เครื่องเสียงแบบนี้นะรถยนต์รุ่นเก่าๆนะเจอแต่ตัวนี้มากเลยนะครับนะรุ่นอารยธรรมนะครับนะคันนี้ฐานเกียร์ดีครับผมฐานเกียร์ไม่มีลอกไม่มีรูนเลยนะฐานเกียร์แน่นปึ๊กนะครับนะนี่เห็นไหม ให้ดูครับผมการเข้าเกียร์ โอเคครับการเข้าเกียร์ smooth นะฐานเกียร์แน่นครับผมการันตีแล้วว่าฐานเกียร์แน่นนะครับขับไปรู้สึกขับไปเลยว่าบอกเลยว่าคันนี้ขับไปสภาพคือพร้อมใช้งานมากเลยนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องยนต์เลยนะครับผมนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา FC ครับผม โอเคครับเครื่องยนต์สตาร์ทบาทเดียวเท่านั้นนะครับผมนะ เดี๋ยวเรียกเครื่องโชว์หน่อย เห็นไหมครับรอบมันไม่ขึ้นนะเดี๋ยวผมเช็คให้นะครับนะเก็บวัดรอบไม่ขึ้น โอเคครับผมดูหน้าเครื่องของบ้างครับผม นี่ อย่าหาผมขายแพงนะ เพราะว่าอะไรรุ่นนี้นี่ มันเป็นตัว YD นะ ย้ำนะครับผมนะ คันนี้เป็น Nissan Frontier YD นะครับนะ คันนี้เป็นปี 50 เครื่องยนต์ 2005 นะครับนะ นี่ ไปดูครับผม signature ของเขาเนี่ยเป็นอย่างนี้เลย เครื่องยนต์เดินนิ่งเดินเรียบครับผม นี่เห็นไหม โอเคครับ เครื่องยนต์เสียงดีนะ เสียงดีเสียงแน่นครับผม นี่ปะเก็นรอยต่อต่างๆไม่มีสึกไม่มีเยอะครับผม เครื่องยนต์ฟิตเครื่องยนต์แน่นครับผม เครื่องยนต์ยังปังนะครับเห็นไหม คันนี้จะได้เป็นปั๊ม common rail แล้วนะครับนะยังไม่ใช่ปั๊มแบบปั๊มสายปั๊มอิเล็กทรอนิกส์แล้วนะครับผมนะ เห็นไหมครับนี่เกจวัดความร้อนเกจวัดน้ำมันเครื่องไม่มีควันไม่มีไอไม่มีพ่นออกมานะครับนะให้ดูเลย เห็นไหมครับนี่เดิมๆแท้100%ครับผม สภาพคือพร้อมใช้งานมากครับให้ดูระบบการทำงานครับผม ระบบทำงานดีครับรุ่นลูกโลกทำงานดีนะครับ มาดูหม้อน้ำกันบ้างครับผม โอเคนะครับน้ำไม่ดันนะหม้อน้ำนิ่งนะครับผมนะน้ำไม่ดันน้ำไม่พุ่งนะครับนะฝาสูบไม่โก่งนะครับนะคันนี้การันตีเลยว่ารับรองว่าคุณลูกค้าซื้อไปคุณลูกค้าซื้อไปทำมาหากินเดินทางไกลคือสบายได้เลยนะครับนะคันนี้ ให้ดูสภาพรถยนต์ครับ โอเคครับผมนะนี่ แล้วก็มาดูจุดนี้กันบ้างครับผม น็อตกับฝากระโปรงเดิมๆนะครับผมนะไม่มีการขยับหรือเคลียร์สีน็อตฝากระโปรงเดิมแท้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมนะเห็นไหม ไล่มาเลยครับคานเดิมนะ น็อตแก้มข้างเดิมๆนะครับผมนะนี่ไม่มีการขยับหรือเคลียร์สีนะครับแล้วก็มาดูฝั่งมุมในด้วยนะ เห็นไหมครับมุมในไม่มีการเคาะนะครับผมนะ เดิมๆแท้100%เลยครับคันนี้ คานเดิมครับผมนี่สังเกตได้ไงเนี่ยสังเกตรอยวงกลมพวกนี้ครับผมนี่สังเกตครับเลยหมายเลขสเกลเพจหน้าหมายเลขคานหน้าเครื่องอยู่ครบนะครับนะเดิมแท้100%ครับ นี่เดิมแท้100%ครับผมคันนี้นี่ สภาพเดิมนะครับสติ๊กเกอร์ความเดิมจากโรงงานอยู่ครบนะครับ น็อตแก้มข้างเดิมๆนะครับผมนี่พวงมาลัย power ครับคันนี้พวงมาลัย power เลี้ยวง่ายเร็วคล่องครับผม แผ่นเพจ เดิมแท้จากโรงงานครับนี่ แผ่นเพจเดิมเลยคันนี้นะครับผมนะ โอเคนะครับ เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหารถยนต์กระบะที่เดินทางไกลนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับนะขับไปไหนก็ยังไม่ตกรุ่นนะครับนะคันนี้บอกเลยว่าจัดไฟแนนซ์ได้นะครับนะเลิกจัดไฟแนนซ์คุยกันหลังไมค์ครับผมนะ ผมขอเปิดราคาเลยนะครับผมนะราคาเงินสดจะขายในเพียง 169,900 บาทนะครับผมย้ำมาครั้งหนึ่ง 169,900 บาท ถามว่าคันนี้ซื้อสดลดได้ครับผม แล้วก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับนะคันโอนรถให้ฟรีไปถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีครับผมนะในราคานี้แต่อย่าต่อรองผมเยอะนะครับผมนะ นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปทดสอบการขี่กันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับนะไปดูกันเลย ครับผมโอเคครับตอนนี้มันก็อยู่ที่ภายในรถเรียบร้อยแล้วนะครับนะการันตีแล้วครับว่าแอร์คันนี้แอร์เย็นแอร์หนาวนะครับไม่ได้มีลมอย่างเดียวมีความเย็นออกมาด้วยนะครับผมนะก่อนที่จะไปทดสอบขับนะครับโปรโมทร้านผมนิดนึงนะครับ ร้านผมตั้งอยู่ที่ตำบลดงขวางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับร้านติดกับถนนนครพนมท่าพนมนะครับนะชื่อร้านว่าเก่งรถบ้านนะครับผมนะหาก FC ท่านไหนจะมาดูรถได้ที่ร้านเก่งรถบ้านเลยครับ search ไปใน Google Map เลยก็ดูเลยครับว่าเจอเลยครับว่าร้านเก่งรถบ้านอ่ะเดี๋ยวผมพาเข้าเกียร์ครับผมคลัตช์อ่อน smooth เหยียบพอดีนะเดี๋ยวผมเข้าเกียร์ให้ดูครับผม โอเคครับเกียร์เข้าดีนะเกียร์ไม่มีลอกไม่มีรูดไฟเบรกอาจจะค้างนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวผมเลี้ยวให้ดู เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาติดนะครับ คันนี้คือพร้อมใช้งานมากนะครับผมนะเบรกไม่อยากอยู่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมเช็คให้เรื่องนี้ไม่ยากนะครับ โอเคครับผมนะแต่อย่าต่อรองผมเยอะนะครับเห็นใจผมด้วยนะครับผมนะ เดี๋ยวเรารถคันนั้นไปก่อนนะครับหน้าร้านผมตั้งที่จังหวัดนครพนมนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ ผมว่าครับนะครับผม เดี๋ยวดูเข้าเกียร์2ครับจังหวะนี้ โอเคครับรอบความเร็วขึ้นครับ เกียร์3แล้วครับ โอ้โหดูสิครับ โอเคครับเข้าเกียร์4แล้วตอนนี้ ขับ0 ถึง 100อัตราเร่งคันนี้ดีนะ ผมว่านิสสันเนี่ยในตระกูลรถกระบะด้วยกันราคางบหลักแสนเนี่ย ผมว่านิสสันเนี่ยแรงสุดแล้วตัว YD เนี่ยนะครับย้ำว่าตัว YD นะครับนะขับดีแล้วนะครับนะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะเข้าโค้งนี้ก็จะปิดคลิปก่อนนะครับ หากสนใจท่านไหนมาดูรถก็มาดูได้นะครับผมนะ ถามว่ามีบริการจัดส่งให้ไหมจัดส่งให้ได้ครับผมจัดส่งให้ได้นะครับผมบริการจัดส่งให้ได้นะครับคุยกันหลังไมค์นะครับเรื่องนี้ไม่ยากนะครับ โอเคตกลงราคาการจัดส่งก็ได้มันก็จะส่งให้เลยนะครับ เห็นไหมครับเบรกมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะทำการซ่อมเบรกให้ใหม่นะครับเช็คเบรกให้เพราะรถเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆวันนี้เลยนะครับ นะครับ ฝากรบกวน FC ท่านหนึ่งก่อนที่จะจากกันช่วยกันกดติดตามเฟซบุ๊กร้านเก่งรถบ้านไปด้วยนะครับสนใจรถยนต์มือสองกันไหนเข้าไปดูก่อนก็ได้นะครับนะก่อนที่จะจากกันนะครับ ฝาก FC ท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องทางช่อง YouTube นายหมูกี้รีวิวด้วยนะครับเด้อเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่รับชมจนจบนะครับเนาะ FC ท่านครับ ขอบคุณครับผม